นะครับ เป็นตำรวจครับ ได้จับคนร้ายครับ
สวัสดีค่ะโตขึ้นหนูอยากเป็น ยูทูบเบอร์ค่ะ
ทำไมอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ
เพราะจะได้ไลฟ์สดขายของค่ะ ขายของโลชั่นค่ะ
โอเค อยากขายของโลชั่นใช่ไหม
สวัสดีค่ะหนูเป็นวันยูหนูจะไป หนูจะเป็นแอร์โฮสเตส หนูจะให้คนขึ้นเครื่องบินหนู
ไปไหนครับ
จะไปตลาด
ตลาด
ยาลา
ยะลาใช่ไหมแล้วไปไหนอีกครับ
หนูจะไปสตูมอีก
สตูลอีกใช่ไหมแล้วไปเมืองนอกไหมไปประเทศอะไรเมืองนอก
ประเทศ ประเทศเทศนากรี แล้วก็ ประเทศไทยนากรีกีเต้าเสลกายนะว่าอุดิโกโด
อ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อ เด็กชายอาสมิฮานิมาครับ
โตขึ้นผมอยากเป็นอะไรครับ
ตำรวจครับ
ตำรวจใช่ไหมอยากทำไมถึงอยากเป็นตำรวจครับ
จับคนร้ายได้ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อจับคนร้ายที่ไหนอ่ะ
ในป่านะ ในป่าในป่าในป่า
คนร้ายทำอะไรอ่ะ คนร้ายทำอะไรถึงไปถูกจับ
มันคือขโมยครับ
ครับสองหนึ่งอ่านแนวตั้งก่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาอิมาเดราซิหนูโตขึ้นจะเป็นอาทศ <laughs> จะไปที่มักกะ
อ๋อจะไปมักกะเหรอ ดีครับแล้วก็ไปไหนอีก
จะไป จะไปปาเลสไตน์
ไปทำอะไรปาเลสไตน์ครับ
ไปดู
ฮะ
ไปดู
ไปดูไปดูเฉยๆเหรอ
เดินเดินไปดู
เออไปดูไปช่วยคนใช่ไหมอ๋อที่ประเทศปาเลสไตน์โอเค
สวัสดีครับ หนูชื่อ เด็กชายอาฟันตีทองชัยค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
จะเป็นเชฟครับ
อ๋อเป็นเชฟอยากทำอะไรครับทำอา
ทำอาหาร
อยากทำอาหารอะไรมากที่สุดครับ ทำอะไร ทำขนม
ก๋วยเตี๋ยว
ทำก๋วยเตี๋ยวโอเคดีมากครับจะทำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวหมูเหรอก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวหมูปลา
ก๋วยเตี๋ยวหมูปลาใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ๋อโอเคแล้วนอกจากก๋วยเตี๋ยวเราทำอะไรอีกครับ
เคฟ
เครปจะทำเครปด้วยโอเคดีมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหนูจะเป็นนักบินครับ
อยากบินไปไหนครับ
ปาเลสไตน์
อยากบินปาเลสไตน์ใช่ไหมอ๋อทำไมถึงอยากไปปาเลสไตน์ครับ
จะช่วยเหลือ
ชาวปาเลสไตน์ ชาวปาเลสไตน์ใช่ไหม
ใช่
อยากไปประเทศอะไรอีก
ประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซีย
ประเทศมาเลเซียด้วยอ๋อโอเคครับ
คือทหารครับจับผู้ร้ายได้แล้วครับ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูอยากเป็นนักร้องนะคะ
ร้องเพลงเป็นไหมครับ
เป็นค่ะ
ร้องหนึ่งร้องร้องหนึ่งเพลงครับหนึ่งสองสาม
This old man he play one he play nick nick on my door They nick nick very well Even a bo this old man come rolling home
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
Wow.
สวัสดีค่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็น
อยากเป็นยูทูบเบอร์
อ๋อทำไมอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ
อยากไลฟ์สด
อยากไลฟ์สดใช่ไหมอยากไลฟ์สดขายอะไรครับ
ขายของ
ขายของอะไรอ่ะขายของอะไรเอ่ย
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางใช่ไหมหนูแต่งหน้าเป็นไหม
สวัสดีครับผมผมชื่ออนุพัฒน์เจอุจอ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ตำรวจ
ทำไมถึงอยากเป็นตำรวจ
ได้จับคน
ได้จับคนเหรอแล้วก็ทำอะไรอีกจับใครนะจับคนจับใคร
คนร้ายผู้ร้ายครับ
เหรอ
ใช่
ทำไมถึงจับ
นี่คือปืน
ครับ
ฮะ
คนร้ายเขาไปทำอะไรทำไมถึงจับครับ
ขโมยครับขโมย
ขโมยเหรอ
ใช่
ต้องจับจับใส่อะไรใส่ตะกร้า
ใส่คุกคุก
ใส่คุกใช่ไหมโอเคครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนายูวาซาเลเว
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
โตขึ้นอยากเป็น
ไกด์นำเที่ยว
ไกด์นำเที่ยว
อ๋ออยากไปเที่ยวที่ไหนครับ
ทะเล
อยากไปเที่ยวทะเลโอเคแล้วไปไหนอีกครับ
สวนสัตว์
สวนสัตว์อ๋อแล้วไปไหนอีกไปไหนครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพโอเคดีมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกูอาลวานีมาเซโตขึ้นหนูอยากเป็นพยาบาลหนูอยากได้รักษาคนอื่น
รักษาใครครับ
คนที่ไม่สบาย
คนที่ไม่สบายใช่ไหมอ๋อทำไมถึงอยากเป็นพยาบาลนะ
เพราะ
เพราะว่าอะไรนะ
หนูจะช่วยคนหนูจะช่วยรักษา
รักษา
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนูรินหนูโตขึ้นหนูอยากเป็นพยาบาล
ทำไมอยากเป็นพยาบาลครับ
หนูจะได้ช่วยคนอื่น
อ๋ออยากได้ช่วยคนอื่นใช่ไหมครับโอเคหนู หนูกลัวเลือดไหม
ฮะ
หนูกลัวเลือดไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหมอ๋อโอเคครับ อยากทำงานที่โรงพยาบาลไหนครับ
ปัตตานี
ปัตตานีใช่ไหมโอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
กระวี
นี่ก็จะเป็นคนร้ายเหรออ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ
ใช่ สวัสดีครับ ผมชื่อฟาเดลสมาแอร์
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
นักดับเพลิง
อ๋อทำไมถึงอยากเป็นนักดับเพลิงครับ เพราะว่า เพราะว่าจะช่วยดับไฟ ใช่ไหม
ใช่
ดับไฟที่ไหนครับ ปาเดลกลัวไฟไหมกลัวไฟไหมครับ กลัวไหม
ไม่
ไม่กลัวใช่ไหมอ๋ออยากดับไฟใช่ไหมครับ โอเคครับผมขอบคุณครับอ่ะต่อ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อเด็กชายมุมิดาแม่
โตขึ้น
จับคน
ได้จับคนร้ายใช่ไหมอ๋อโอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมชื่อเด็กชายบาสุเจตไหมครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
เราเป็นยูทูบเบอร์ครับ
อ๋ออยากเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมโอเคดีมากครับทำไมถึงอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ
ทุกคนรู้จักผมครับ
โอเคดีมากครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนูรุฟูดามะซา
โตขึ้นอยากเป็นอะไรดา
โตขึ้นอยากเป็นคุณหมอ
อยากเป็นคุณหมอใช่ไหมทำไมอยากเป็นคุณหมอครับ
แม่
ฮะ
แม่
อยากช่วยแม่ อ๋ออยากช่วยแม่ใช่ไหม